เป็นปัญหาลึกๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะครับคนสูงวัยนะครับก็คือการปัสสาวะเล็ดเนี่ยแหละครับผมซึ่งจะเจอในวัย 40-45 ขึ้นไปเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ครับปัญหาสุดที่กวนใจนะครับแล้วก็เป็นปัญหาลึกๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะครับโดยเฉพาะในสวนะครับคนสูงวัยนะครับก็คือเรื่องของการปัสสาวะเล็ดเนี่ยแหละครับผมซึ่งจะเจอในวัย 40-45 ขึ้นไปเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆครับในคนไทยด้วยนะครับจะเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากปรึกษาใครอะครับแล้วก็จะกลายเป็นว่าไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากออกสังคมซึ่งมันจะดูแล้วเนี่ยจากปัญหาเรื่องเดียวเนี่ยมันค่อยๆทำให้เราเสื่อมไปหมดเลยครับเพราะว่าเราแบบเสียความมั่นใจในตัวเองนะครับ ปัสสาวะเล็ดเนี่ยเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ครับหรือว่าถ้าเกิดเริ่มมีเนี่ยเรารู้สาเหตุก่อนเราก็แก้ไขตัวเองได้ครับโดยที่ทำได้ด้วยตัวเองนะครับตัวสำคัญเลยที่เป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของการกลั้นปัสสาวะเนี่ยก็คือจะเป็นกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะครับผมนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นไดอะแฟรมก็คือเหมือนกับเป็นตัวถุงอุ้มตรงนี้ฮะด้วยกล้ามเนื้อต่างๆนะครับก็ปกติกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเราจะมีกล้ามเนื้อเต็มไปหมดเลยนะครับล้อมรอบอุ้มอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ขมิบนะครับเวลาที่เราขมิบเวลาเรากั้นอุจจาระปัสสาวะนะครับมันก็จะหดตัวเกร็งกับกระดูกแถวนี้ครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะปิดรูทำให้เรากั้นปัสสาวะกั้นอุจจาระได้ พอถึงเวลาที่เราเข้าถึงห้องน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบคลายกล้ามเนื้อออกเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มออกลมเบ่งนะครับช่องท้องก็จะเบ่งลงมาลมที่ออกมาตรงนี้ปุ๊บก็จะดันออกมาเพราะฉะนั้นปัสสาวะกับอุจจาระต่างๆก็ออกมาในเวลากับสถานที่ที่สมควรครับเราก็ไม่มีปัญหาครับประเด็นสำคัญก็คือพออายุเยอะขึ้นนะครับฮอร์โมนก็ตกลงกล้ามเนื้อก็เสื่อมลงบางลงเล็กลงนะครับเราก็จะเห็นว่าแขนขาขยับช้าเคลื่อนไหวได้ช้าตรงนั้นก็ยังไม่กระทบเท่าไหร่ครับแต่ตรงนี้แหละที่ปัญหาสำคัญก็คือว่ามันอ่อนแอไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงจะเจอง่ายกว่าครับเนื่องจากว่าทางเดินปัสสาวะของคุณผู้หญิงสั้นนะครับของเมื่อเทียบกับของคุณผู้ชายที่จะยาวกว่าใช่ไหมครับมันมีเส้นทางควบคุมได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเวลาไอจามหรือว่าบางทีหัวเราะดังๆก็อาจจะคุมไม่อยู่ก็จะมีปัสสาวะเล็ดออกมาได้อันที่สองก็เกิดจากการคลอดบุตร นะครับทำให้เกิดการขยายแล้วก็เบิดกล้ามเนื้อตรงนี้หายไม่ดี เนื่องจากว่าหลังคลอดอาจจะคุณแม่ไม่แข็งแรงเลยทานอาหารไม่ดีด้วย อันที่ 3 ก็เกิดจากการทำงานในชีวิตประจำวันเราอาจจะถือกระเป๋าหิ้วของต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่คุมท้องเลย เพราะฉะนั้นแรงต่างๆที่เรายกสะพายกระเป๋าต่างๆเนี่ยมันก็จะดันเราลงมาที่กระดูกสันหลัง พอดันมาปุ๊บกระดูกสันหลังปุ๊บเราก็ยืนเราไม่ได้แบบออกกำลังกายใช่ไหมครับเราก็จะยืนแบบตามสบายหลังแอนหลังเอียง ลมตรงนี้เนี่ยมันก็ดันต่อลงมาข้างล่างเลยครับผมแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเป็นกลายเป็นจุดสุดท้าย ที่รับน้ำหนักตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราคุมตรงนี้ทุกอย่างมันก็จะช่วย support ก็จะไม่มีปัญหา แล้วเราจะเจอว่าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่แบบใส่ส้นสูงใช่ไหมครับเนี่ยจะรู้สึกแบบหุ่นจะดูเซ็กซี่ เพราะฉะนั้นเวลายืนจะต้องแบบเดินบนเวทีนางงามจะต้องทิ้งสะโพกนิดๆอย่างเงี้ยเป็นการเปิดข้างหลังหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้แหละเป็นเหตุให้สะโพกเอียงแล้วก็ตรงนี้ไม่แข็งแรงขึ้นมา แล้วก็จะเริ่มมีปัญหาพวกนี้ตามมาได้ นะครับในปัจจุบันก็จะมีการแก้ไขนะครับหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด repair ใช้เลเซอร์ช่วยกระชับช่องคลอดต่างๆแต่ว่าก็ต้องเป็นเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเรารู้สาเหตุตรงนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปทำการผ่าตัดที่เจ็บตัวหรือว่าต้องไปอธิบายกว่าจะได้รับการผ่าตัดก็ต้องคุยเรื่องซึ่งบางทีเราก็ไม่อยากคุยหลายเรื่องตรงนี้ก็เพียงแต่การออกกำลังกายให้ถูกต้องนะครับโดยการออกกำลังกายแบบ wellness นะครับแล้วก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญด้านออกกำลังกายสอนที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บท้อง ขมิบเชิงกรานให้ได้จังหวะกับที่เรากำลังยกเวทให้ได้จังหวะกับที่เราทำสควอตอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพียงแต่ว่าทำให้ถูกต้องประเด็นสำคัญก็คือไอ้ตรงเนี้ย เรามองไม่เห็นนะ <laughs> เวลาเราเล่นเองเรามองกับกระจกหรือว่าคนที่มองเราเขาดูไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีครูที่ช่วยดูเราก่อนเขาก็จะช่วยเซตเราตรงนี้พอเซตไปปุ๊บตรงนี้เราก็จะสามารถป้องกันได้ รวมกับการดูแลโภชนาการฮอร์โมนแล้วก็ความเครียดต่างๆก็จะช่วยให้การควบคุมกระเพาะปัสสาวะต่างๆปกติด้วยเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญก็คือเหมือนกับที่ผมพูดย้ำไว้สุดท้ายครับ wellness ก็คือ โภชนาการที่ดีกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะดีนะครับ